อยากรู้ว่าคนกาน่าเนี่ยเขากักตุนอาหารกันไหม
กักตุนอาหารกันไหม
เราไปหาคำตอบกัน เฮ้ย เฮ้ย
Empty.
โอโม หมดเกลี้ยงแล้วโอ้ ตามติดชีวิตมาดามเหมืองทอง สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะก็คือวันที่ 18 มีนา 2020 เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งของกาน่า ตอนนี้เจฟฟี่อยู่ที่ Melcome ป๊าป๊าถามว่าเธออยากรู้ว่าคนกาน่าเนี่ยเขากักตุนอาหารกันไหม เราไปหาคำตอบกัน ไป มาค่ะ ไปช้อปปิ้ง เฮ้ย นี่คือเป็นป้ายติดประกาศ against this COVID-19 or coronavirus โปรด คุณผู้ชมได้โปรดล้างมือก่อนเข้ามา I have to wash my hands here. โอเค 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 ต้องร้อง Happy Birthday สองรอบนะคุณผู้ชม ตอนนี้เป็นที่เล่าลือกันแล้วทั่วทั้งประเทศ ทุกคนตื่นตระหนกตื่นตระหนักกันแล้วว่ามันมาแล้วนะ เขาเรียกว่าอะไรอะถ้าเกิดว่าเป็นที่เมืองจีนเขาจะวัดอุณหภูมิที่นี่ให้ล้างมือ ชอบมากเลยอะถูกใจอะเอ้ย Made in Ghana. What is that? มาก็บ่อยอะทำไมแบบ ก็ตื่นเต้นอยู่ดีป่ะคุณผู้ชม เราไปดูกันว่าข้าวยังเหลืออยู่ไหมนะ เฮ้ย
Empty.
เฮ้ย what does it mean? เกิดอีหยังขึ้น โอ้เกลี้ยงไปแล้วบางส่วน ไม่รู้ว่ามันคือน้ำอะไรนะ น้ำเปล่าหรือเปล่าป่ะ ไปดูกัน อันนี้ก็ยังเหลืออยู่นะ อันนี้ก็ยังเหลืออยู่อาหารแห้ง หมด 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 ยังเหลือ หมด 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 นี่นะคะ เป็นข้าวมาจากเวียดนาม นี่ค่ะ Royal โอ้โห นี่ก็คือเป็นยี่ห้อที่มาจากไทยนะ ไทย Jasmine Rice น้ำมันยังเหลือ ถั่วเถออะไรยังเหลือ แสดงว่าเป็นแค่ร่อยหรอบางส่วน คือก็ยังมีของอื่นๆเนาะ ก็ปกติอะคุณผู้ชมคะก็ของอื่นๆก็ยังอยู่ ก็ยังขายกันไปอะนะ ทั่วไปหมดบ้างมีบ้างก็ไม่ได้เป็นปัญหายังไม่ได้เป็นปัญหาวันนี้คือวันที่ 18 มาดูฝั่งมาม่ากันบ้าง เขาไม่ได้ขายมาม่าหรือมาม่ายำยำไวๆเมืองไทยจะมานะ คนที่นี่ชอบกินมากก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อินโดมี่ เดี๋ยวเจฟฟี่จะซื้อของให้ลูกๆ สิ่งที่เจฟฟี่ต้องการอ่ะคือถ้วยใส่อาหารใหม่ของลูกๆอ่ะ ต้องการจานข้าวใหม่ทุกอันก็ทิ้งหมดอะไรสกปรกก็ทิ้ง แล้วก็เจฟฟี่ต้องการซื้อผ้าขนหนูไปให้คุณคุกกี้ Let's go ไปซื้อผ้าขนหนูกัน Not here. Upstairs. ซื้อไปให้ลูกนะคุณผู้ชม 2.8 เหรียญ Ah, sorry. While the time that I'm not here, if it's dirty, if it's they use long time, somebody gets sick, you throw everything away, you put the new one there. Okay, I will buy plenty. ทำไมต้องเปลี่ยนสีก็เพราะว่าจะได้รู้ว่าอันไหนใช้แล้ว อันไหนล้างแล้วอันไหนยังไม่ล้าง มันก็จะจำได้นะคุณผู้ชม เรามาดูกันว่าสบู่ที่ล้างมือเจลล้างมือยังอยู่ไหมปะแสดงว่ามีคนเยอะมากเลยที่เข้ามา แต่ยังดีเพราะว่ามันคือการเริ่มต้นของประเทศนี้ ยังไม่ต้องแย่งกัน เอ้ยเจลล้างมือหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยถ้าเจลล้างมือซื้อเลยเนี่ย เอ้ยคุณผู้ชมอย่าบอกนะว่าเขาเจอเจลล้างมือ Is it the sanitizer? That's all. No. นี่นะคะคุณผู้ชมกองอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย ตึงตังตึงตังตึงตังไปหมดเลย ตึงตังตึงตังไปหมดเลย โอ้สบู่คุณผู้ชม Oh my god, sorry คุณผู้ชม empty. Normally it is full, right? โอเค เราตามกระแสเอาไปหน่อยแล้วกัน อันนี้คือก้อนละ 20 บาทคุณผู้ชม แพงไหม 4 ก้อนนะ ก็ 80 บาทแล้วอ่ะ โอ้โห โอโม่หมดเกลี้ยงเลย โอโม่ที่นี่ขายดีมากเลย มีบูธโอโม่อยู่ตรงนี้ มันก็เป็นบรรยากาศที่แบบว่าแปลกใหม่นะคุณผู้ชม เราก็ต้องปรับตัวเข้าให้เข้ากับสถานการณ์อะถือว่าเจ็บให้คะแนนคนกาน่าได้ดีมากๆเลยคือ เขาไม่ต่อต้าน แล้วเขาก็มีการแบบว่า พัฒนาปรับปรุงมีการเตรียมความพร้อม ให้คะแนนเลย 5 ดาวคุณผู้ชม คุณผู้ชม <laughs> เจอแรด ตามติดชีวิตมาดามเหมืองทอง เรากำลังจะมาดูหาว่า ผ้าคุณหนูให้คุณคุกกี้ไปแล้ว อันนี้มันคือผ้าม่านคุณผู้ชม มันเลือกยากมากเลยคุณผู้ชม เอาแบบไหนอ่ะเอ้ย I found it.
Super expensive. Oh my god. 32เหรียญเลยคุณผู้ชม 24 28โอ้มีแต่อันแพงๆอ่ะ ซื้ออันไหนดีคุณคุกกี้29 32 31 28 30ทำไมมันแพงได้เยี่ยงนี้เออ25เนี่ย ลายจีนนะคุณผู้ชม คุณคุกกี้ เชื้อชาติกาน่าสัญชาติจีน21เออเจอละ เดี๋ยวก็ถูกลงเรื่อยๆ7เหรียญเออ นี่ไง โอ้31เหรียญ อ๋อ มันใหญ่อันนี้30 30 7 14เหรียญ15เหรียญงั้นเอาอันนี้ไปแล้วกัน โอ้ยเจอแล้ว Only 12. Is it big one or small one? Okay, I get this one and I get this one. ก็เอาผืนเล็กไปอันหนึ่งให้คนเขา เอาผืนเล็กๆไปเยอะๆแล้วกัน6เหรียญ อ่ะอย่างหนึ่งโอเค let's go. อันนี้ก็คืออ่ะที่เจฟฟี่หยิบมา 6.9 เหรียญนะคุณผู้ชม เอ้ยอันนี้ 6.9 เหรียญไป let's go. ดอกไม้สู้โคโรนาตามติดชีวิตมาดามเหมืองทอง เอ้ยอยากได้อ่ะคุณผู้ชม อ่ะเอาไปหน่อยแล้วกัน เอาไปหน่อยแล้วกันไปะอันนี้50สตังค์2อัน1เหรียญ2อัน5บาท เอาไปออกไปที่เหมือง อันนี้ 1,790 เหรียญ อันนี้ 1,190 เหรียญ ยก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 5,499 เหรียญ มันก็มาจาก China ทั้งนั้นแหละ Made in China ขนาดหญ้าเทียมยังมีเลยปะ Bye. No, we cannot say too close. What's the situation now? Plenty people coming here concerning the coronavirus. Are you afraid? But you have protection. That's good. That's good. Okay. This is Wi-Fi, greeting. Good enough. นางน่ารักนางน่ารักนางก็ขาประจำตรงนี้ช่วยดูมาซื้อโต๊ะซื้ออะไรนางบ่อยปะซื้อเสร็จแล้วต้องให้เขาเช็คก่อน ไม่งั้นไม่สามารถออกจากที่นี่ได้นะคุณผู้ชม ก็คือใบเสร็จแล้วก็ติ๊กนับว่าเราผิดรู้ถูกอะไรอย่างนี้ เป็นการตรวจอีกรอบหนึ่ง มาค่ะคุณผู้ชมก็ได้แล้วนะ ได้แล้วกันไป ปั๊มตา วันนี้ก็ถือว่าเป็นการมาตรวจเยี่ยมกิจการ Melcome ที่เรามาบ่อยมากกับการร้านตัว ก็ยังชอบจุดนี้ที่สุด This is really good. Even my country, we don't have it.
Oh, wow.
So you are doing well.
Oh, okay.
Melcome is doing well. Yes. So stay safe, okay?
Okay.
Okay. วันนี้ขอบคุณผู้ชมที่ติดตามค่ะ ก็ใครที่ชอบคลิปเจฟฟี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และใครที่ดูทาง YouTube อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งวันนี้เจฟฟี่ก็คงอยู่ที่ประเทศไทยแล้วแหละ ใครที่อยากร่วมกิจกรรม Real Time กับเจฟฟี่เข้ามาได้ที่ Facebook Jeffy Nachapim หรือตามติดชีวิตมาดามเหมืองทอง คุณผู้ชมจะได้เจอเจฟฟี่อย่างแน่นอน เอาเป็นว่าวันนี้ต้องลาไปก่อน ไม่ได้เห็นหน้าค่าตากันเลย ยังไงสู้ๆนะคะคุณผู้ชม อย่ายอมแพ้ให้กับโควิด -19 วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย โอ้ น้ำร้อน น้ำอุ่น คุณผู้ชมเขาบอกว่า
Yo,
ให้แบบว่าฆ่าเชื้อโรค โอ้มันดีมากเลยจะคิดว่าน้ำที่เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะน้ำที่มันตากแดดนะไม่ใช่ Thank you so much.
You're welcome, okay?
You are doing very well.